มี มีโลกับไฮเนาะ เดี๋ยวพี่ลองลองที่เกียร์เลยก็ได้ เริ่มที่โลเหยียบครับ โล แล้วตรงนี้เล่น เล่นหนึ่งสองสามสี่ แค่ใส่พอใส่เกียร์เสร็จแล้วสั่งแค่เดินหน้ากับถอยหลัง
อ่านะครับ
ซ้ายเนี่ยก็ยกขาขึ้นลง มาเลย
ผมขยับได้นะพี่
บอกขยับได้นะถ้ามันไม่ได้
เอาทำไมทำไม
ขยับไหม
ดีไหม
อ่าลองลองดู
ลองถามก่อน
ลองถามเลยก็ได้
อ่า อ่าครับผม
ครับทดลองขับครับ Yanmar
อ๋อครับ
Ym357a ครับ
ผม
ดินจะแข็งนะครับ เป็นดินเดือนสามเลยครับ ดินหน้าแรงฮะ
เฮ้ย
อันนี้ก็บริษัทยันมาครับก็ นำมาให้ทดลองขับกันฮะ
ลองไปนี่เดี๋ยวเขาไปลองคนลอยแต่ว่าเดี๋ยวเราไปลองตรงนั้นของของแกไม่ใช่เหรอ อ๋อ
อืม
ตรงนี้แปลงยาวใช่ไหมพี่
ใช่ครับยาวพี่
เดี๋ยวนี้แปลงยาวใช่ไหม
เป็นดินเหนียวนะ
ใช่ลองได้เดี๋ยวนายลองได้ตรงเนี้ย
ไม่ น่า
เรียนยาวว่าเรายาวเดี๋ยววิ่ง
ไอ้ตรง
ยาวเลย
เนี่ย ดูจิตภาพรถต้องวิ่งตอนยาว
อ๋อ
อ่าใช่ไหมถ้ามันโพนดิจบนะ
อ่า
เรื่องปัญหาความร้อนไม่มีครับยันว่า สามารถทำงานเสร็จสามารถเพื่อประจอบรถที่เปิดฝามาได้เลย
ยี่สิบสี่ใช่ไหม
ฮะ
ยี่สิบสี่เหรอ
ครับผมยี่สิบสี่ครับผม
พูดพูดถูกหมดเลยใจยี่สิบสองยี่สิบสี่
เนี่ยครับ เนี่ยถ้าเป็นดินอย่างผมว่าพอมันเข้ารอยเดือน เพราะกำลังมันเหลือรถอ่ะ
อ่า
มันเร่งนี่เดี๋ยวมันไปละเห็นไหมครับ
ใช่ครับ
ไปแล้วจะไปเรื่อยๆของมันเลย บอเนี่ยมันสามารถสปริงความแข็งอะไรได้ถ้าคนน้ำหนักเยอะเราก็ปรับให้แข็ง
อ่า
ถ้าคนน้ำหนักไอ้ตัวน้อยเราก็ปรับให้อ่อนได้มันจะคนขับจะไม่เมื่อยครับเออพอไปก่อนจะคงคงเยอะ
ขับเป็นบ่วะเนี่ย
<laughs> เอออย่าเยอะแล้วลองคุณยันมากครับจะแต่นิดเดียวไปละเออ
เราไหวอยู่ ไอ้เจียงบอกเลยกูกลับมาเดี๋ยวถึงไปแล้ววันก่อนวะ
กำลังเพลิน
ครับผมไม่เป็นที่มีเยอะที่มีเยอะ
เอาดิ เดี๋ยวมา
ใช่ไหม
นี่ครับก็ถึงนู่นเลย
เออที่มีเยอะ
เดี๋ยวมานี่ก่อน
ลองหลายๆรอบครับเพราะเจ้าของที่ก็บอกที่มีเยอะ <laughs> พอไอ้ตรงที่ก็บอกมีเยอะ
สี่ออกเลือดหมูเนาะ
ครับเสียงหมูครับ
อ่า
โอเค
เป็นเครื่องยนต์ ที วี Direct Injection นะครับ เครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์ว นะครับ
กว่าเลย
ปั๊มแบบ monopuncture นะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำ
โอ้มะกองก็อยู่ข้างในนี่นะ
ครับนี่กรองอากาศจะมีสองชั้นนะครับกรองแห้ง
อืม
เครื่องยนต์หนึ่งสูบจะมีวาล์วอยู่สี่วาล์วนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวห้าสิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเหมือนกัน แต่เป็นแค่แปดวาล์ว หนึ่งสูบมีสองวาล์วนะครับ
อืมตัวนี้สี่วาล์วเลย
ครับ ตัวนี้สี่วาล์วนะครับ สิบหกวาล์ว
แรง
นะครับ
อืม
วาวเยอะแรง
แล้วก็จุดที่สองที่ปรับปรุงมาก็คือระบบคานหน้านะครับ
ระบบกันหน้าดูครับมันจะใหญ่
จะเห็นว่าคานหน้าจะใหญ่
มันจะใหญ่ขึ้น
รองรับตัวใส่บุ้งกี่ได้
อ๋อ
ครับ
ที่ไอตัวนั้นนี่เขาเหมือนเดิมไหม
ตัวผ่านตักอะนะ
ครับ
ไอตัวเพลากลางตัวนี้จะทำใหม่เป็นก๊อปปิ้งนะครับ มันจะเป็นลูกปืนแบบสี่เก้ากันเนี่ย
ไม่ใช่ลูกปืนเลี้ยงเลย
ไม่ใช่แล้วครับผมปรับปรุงมาใหม่แล้วครับผมเพราะ
อ๋อ
คือจุดหมุนของคานกับจุดหมุนของโฟวินอ่ะมันเป็นอันเดียวกัน
ชุดเพลากลาง
มันเลยไม่ต้องใช้ลูกปืนครับ
จะทำมาแล้ว
ปรับปรุงมาแล้วครับผม ไม่ต้องพกลูกปืนไปได้แล้วตอนนี้
ครับผม เพราะว่าไอ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องครับ ปรับปรุงขึ้นมาใหม่แล้วตัวนี้
จุดประสงค์ของลูกปืนที่ออกมานั่นน่ะเพราะจุดหมุนของคานกับจุดหมุนของโฟวินคนละจุดกัน
อืม
นะครับ เวลาคานมันขยับขึ้นลงเนี่ยจุดหมุนของโฟวินมันขยับตาม มันไม่ตรงเซ็นเซอร์ มันก็เอียงซ้ายเอียงขวา พอเอียงซ้ายเอียงขวาปุ๊บมันจะใช้แบบ coupling ต่อชนไม่ได้
อืม
มันต้องใช้แบบกากบาทหรือลูกปืน ครับ
อืม
พอทีนี้ระบบคานหน้ามันขยับปุ๊บแผ่นชิมมันคลายอะไรพวกเนี้ยมันก็ทำให้เม็ดลูกปืนอะสะบัดออก
มันก็
ครับ แล้วก็ถ้าไม่สะบัดก็คือเวลาใช้นานๆไปนะร่องลูกปืนก็จะเป็นร่อง
ถูก
การจับมันก็จะลูด ครับ
ศึกลูกปืนศึก
ครับผม แล้วก็จุดที่สามก็คือระบบเกียร์จะเป็นระบบแบบ synchromesh แล้วนะครับ
เนี่ยตรงนี้มันดีนะ
อืม
นะ
เหยียบคลัตช์เปลี่ยนเกียร์ได้เลย
เดี๋ยว
ช่วงล่างมันดูมัน
แล้วก็ตัวที่สี่ก็คือคลัตช์ตัวเนี้ยคลัตช์
พื้นดีนะ
พี โอ เนี่ยคลัตช์ทำงานหมุนข้างหลังเนี่ยจะแยกกับคลัตช์รถนะฮะถ้าเกิดว่ารถรุ่นก่อนเนี่ยคือเราทำงานไปปุ๊บ ปั่น พี โอ เราเหยียบคลัตช์รถรถหยุด พี โอ หยุด แต่ตัวเนี้ย จะแตกต่างละจะเป็นคลัตช์แยกละคลัตช์ พี โอ จะต่างหากก็คืออยู่ตรงนี้ นะครับ
เอามันน้ำที่
คือกดปุ่มปุ๊บ
กดลงอ่ะ
พี โอ หมุนแต่จะให้มันหยุดก็สั่งตรงนี้ มันก็จะไม่หมุน
เอา
ระบบเกียร์
เนี่ย
ก็มีสองเกียร์เหมือนเดิมจะอยู่ท้ายรถนะครับมาปรับเกียร์คมเดียวอยู่ตรงนี้ มีเกียร์หนึ่งกับเกียร์สองคันโยกนะครับ
กดเอา เรากดเอาตัวท้าย
อ่าดันดันไปข้างหน้าคือเกียร์สองดันมาข้างหลังคือเกียร์หนึ่งตรงกลางคือเกียร์ว่างเท่ากับว่าเราใส่เกียร์ไว้เลย เราไปสั่งให้มันหมุนอยู่บนรถตัวนี้จะหมุนนะครับอยู่บนรถ
อืม
ตัวนี้แล้วแล้วเราติดอาจากได้งานละเอียดเราใส่เกียร์สองแล้วเราก็คุมตัวนี้
แล้วค่อยไป
ครับ
กดตัวนู้นเอา
ครับควบคุมตัวนี้คือมันจะปั่นตลอดเวลา
อืม
โรตารี่เราจะปั่นตลอดเวลาเลย แต่ว่าคุมอยู่คือตรงนี้สวิตช์ตรงนี้ที่มือ
อยู่ที่มือเรา
ครับ
ครับอยู่ที่มือ
จะให้มันหมุนไม่หมุนอยู่ที่มือเราสั่งบนรถ
อยู่ที่มือเรา
ตรงนี้
ตัวนี้ใส่เกียร์ไว้ครับนี่สำหรับอ่าหนึ่งก็สำหรับปั่น
นี่ใส่เกียร์ไว้ทิ้งไว้
นี่เหรอ
ปั่นหน้าดินหน้าแรกก่อน
ครับผม เนี่ยเกียร์ของคนเดียวตรงนี้
ตรงนี้เลย
ครับผมใส่เกียร์ตรงนี้แล้วสั่งมันหมุนน่ะข้างบนรถ
ครับ นี่ครับผมตัวสวิตช์มัน
จะปรับตัวนี้
ครับผมต้องการหมุนก็ปรับจะอยู่ตัวนี้
ครับผม ถึงแม้รถจะหยุด เราเหยียบคลัตช์รถหยุดแต่เนี่ยมันยังไม่หยุดถ้าเราไม่สั่งตัวนี้ให้มันอันนี้
อ๋อเราปรับตัวนี้เลย
ครับ
ครับผม
พวกตีนาก็ชอบคือตามมุมคณามันไม่อยู่มันจะดันสามารถดันดินอะไรเข้าได้เลย
หรือว่าประเภทอัดหญ้าแล้วเนี้ยจะเห็นชัดเจนเลย
ได้ไหม มันมันก็จะปั่นตัวมันก็จะดันดันเครื่อง
ส่วนมากเขาจะ
ดันดินอะไรได้สบายครับผมดันขี้เลนอ่ะ
พวกตัด พวกตัดหญ้ามันก็จะปลดง่าย
อ่าครับผม
แล้วพวกที่ชอบคือพวกอัดฟางเขาชอบมากเลยเขาตีโค้งแต่ปกติต้องหยุดตัวไอ้ปั่นฟางอ่ะก็จะหยุดตามเนี่ยนี่ไม่ต้องอ่ะตีโค้งไอ้ตัวโรตารี่ก็จะปั่น หญ้าไปในตัว
อัดฟางจะใช้ระบบนี้เพราะมันจะไม่เปลืองคลัตช์รถ
ใช้ระบบนี้ครับ
ทีนี้ก็ตั้งง่ายดีนะ
ครับ ครับปรับปรุงครับปรับปรุงจากสี่เก้าขึ้นมาเยอะสี่เก้าขึ้นมาเยอะ
ล็อกมาอยู่ตรงนี้เลยเนาะ
ครับ เราต้องการละเอียดตีหน้าละเอียดใส่เกียร์สองเลย
เออ
อ่ามันก็จะปั่นไวขึ้นรอบมันอยู่ที่เจ็ดร้อยสี่สิบแล้วเก้ารอบแต่มันห้าร้อยสี่สิบ
ไม่เล่นเต่ากระต่ายด้วย
นะ ไม่ฮะตัวนี้พี่โจ
ไอ้เต่ากระต่ายของเป็นข้อมูลของความเร็วรถ
ความเร็วของรถครับ
อีกตัวนึง
ก็คือเป็นความเร็วไอ้ซอยมาคือเกียร์เกียร์เกียร์ต่ำเนี่ยจะมีซอยมาอีกสี่เกียร์เกียร์สูงก็ซอยมาอีกสี่เกียร์
อืม
มันรวมกันเป็นทั้งหมดแปดเกียร์ แล้วก็แปดเกียร์เดินหน้าสองเกียร์ถอยหลัง
low สี่ high สี่ครับพูดง่ายๆครับผม
มาก็ปั่นนั้น
นะ
สี่
ตัวเดียว
แบตเตอรี่
ครับผมวิ่งยาวตัวเดียวเลย
อ๋อเรามายืดแค่หัวนี้
อัดหญ้าหนึ่งเกียร์แล้วก็ถอด
ครับ
เวลาเราทอดอ่ะ
แค่สองเกียร์
อือฮึครับมันก็ต่อมันเขาปิ้งเอาออกมาง่ายๆครับมันเหมือนเป็นแบบพอพวกปอดพวกสองพออะไรเงี้ยเห็นป่ะเนี่ยเป็นแบบนั้นเลย
ไม้ยี่สิบสี่ครับผม
พอเราแก้ปัญหาคือเจอปัญหาพวกลูกลูกค้าก็บ่นนะเรื่องลูกปืน เออบ่นกันเรื่องนั้น
ก็ทุกอย่างใหม่หมดครับเซตนี้
ก็เลยออกมาปรับปรุง
ปกติมันตัวนี้มันจะสึกไง
ใช่ครับผมตอนอันนี้เป็นเขาปิ้งแล้วพี่เห็นไหมประกบปุ๊บต่อตรงเลยอันนี้ต่อตรงหมดละ
อืม ใช่
เหมือนโยนเลยคันนี้สบายแล้วคันนี้ไม่ต้องยุ่งยากเรื่อง ตัวนั้นเลย
อืม
ขาหน้าก็ปรับปรุงมาใหม่เห็นไหมครับมันจะใหญ่
ใหญ่ใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้น นะครับ รถคือไม่ช้าเกินตัวนี้
นะครับ
ใส่เกียร์ลองกันได้เลยครับผมตัวนี้
วันนี้ทำงานได้กี่ไร่เราสามารถเช็ค
อืม
เครื่องไม่ร้อนนะครับ
ได้ครับ
ที่เมื่อ
ตัดปัญหาไปเลย
ที่ที่เขาบอกเมื่อกี้เป็นคาร์ด
สักบ่ายสามเราก็ดูได้แล้วว่าจะเอา
คาร์ดแยกอ่ะ
คัดคือไม่อ๋อคัดแยกใจตัวพี
น้ำมันไปให้ไหม อยากให้ไปแปลงไหนเราสามารถควบคุม
ทีโอ ครับ มันเป็นแบบไหน
อ่าวันนี้มีผม พี เอส นะฮะมันจะมีสามสิบเก้า ห้าสิบเอ็ด แล้วก็เจ็ดสิบสอง
เก้าเกียร์ไหม
ไอ้ห้าสิบเอ็ดเป็นไอ้เก้าเกียร์ครับผมมันจะมีเกียร์ช้าเกียร์กลางเกียร์เร็ว แต่ตัวนี้จะมีช้ากับเร็วเลยในช้าก็มีสี่เกียร์
เนี่ยของเนี่ยเจ้าของเขาเนี่ย
เอาลงเลยไหมพี่
ได้
จัดเลย
เอาเลยพี่
อยากกินตาลใช่ไหม ไม่ได้ครับ มันแข็งหรือเปล่า
มันก็อย่างเงี้ย
ดินอะไร
ก็มันแหลก สุดได้
ไอ้หมดทุกเลยนะลง
ใช่
เป็นไงบ้างครับจิรายุ หลังจากที่ได้สัมผัสแล้ว
รถน่าจะแรง
น่าจะแรงใช่ไหม
ครับ อุปกรณ์
สนใจเลย
สนใจเลยเดี๋ยวเผื่อญาติจะออกอยากออก
อืม ไม่มีดับ ไม่ยอมลงเลย
ตัว
หายไปหมดอ่ะ
ไม่ลงแล้ว ตัว L ถ้าเอามีดใบมีดตีน้ำอ่ะตีแห้งอ่ะมันได้แค่ตวัดฟาง ครับ แต่ไอ้โรตารี่ที่มันนี่มามันมีแห้งกับน้ำ
โอ้โหมันจะไปมันจะไปต้นแปลงให้ไปทำแปลงใหญ่หรือเปล่า
ไอ้พ่อมากันเนี่ยไปนี่
เอาไหมเอาคันใหม่คันใหม่เอาคันใหม่ก็ได้อันนี้มันสี่ร้อยกว่าชั่วโมงนะผมลองทั่วประเทศมาเนี่ย สามปีกว่าแล้วครับคันนี้ใส่เปล่าไอ้
มันไม่รอรอบอะครับ สามสิบก็วิ่งได้เลย
ไปลองหมดแล้วคันนี้
เขาส่งมาจากล้อคือหนึ่งวันหนึ่งเลย
ประมาณสามปีร่วมสี่ปีแล้วคันนี้
ไม่มีการทดลอง
เอาให้เก็บเอาไม่ใช่เอาให้เสร็จเลยนะ เอาจะแก่เอาให้เสร็จเลยนิดเดียว
เฮ้ยเขาบอกเอาให้เจ็ดพัน เขาบอกเอาให้เจ็ดพัน
<laughs>